Lifetime Achievement รางวัลที่มอบให้กับผู้คร่ำหวอดในวงการดนตรี ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง และสร้างคุณูปการให้กับวงการเพลงในบ้านเรา ปฏิเวธ อุทัยเฉลิม หรือที่ทุกคนรู้จักเขาในชื่อนามปากกาว่า ฟองเบียร์เขาคือนักแต่งเพลงชื่อดังแห่งยุค ผู้ที่แต่งเพลงให้กับศิลปินมาแล้วมากมายทั่วฟ้าเมืองไทย และยังเป็นโปรดิวเซอร์ผู้พลิกชีวิตและแจ้งเกิดให้ศิลปินเป็นที่รู้จัก และมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ฟองเบียร์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เขาศึกษาในระดับประถมที่โรงเรียนปานพันธ์วิทยา ในระดับมัธยมจากโรงเรียนปากเกร็ด เขาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม ฟองเบียร์เริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่ช่วงประถมศึกษา โดยเริ่มจากอิเล็กโทน แต่จุดเปลี่ยนของความคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเพลงที่เขาเขียนขึ้นในช่วงมหาวิทยาลัย ในนามมหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้รางวัลอันดับหนึ่งในโครงการสำนึกไทยของอสมท จากนั้นฟองเบียร์ก็ได้เสนอวงของตัวเองให้กับค่ายเพลงต่างๆ แต่ได้รับการปฏิเสธว่าทางค่ายไม่ได้สนใจในวง แต่ขอซื้อทำนองเพลงและซื้อเมโลดี้ที่แต่งให้กับศิลปินในค่ายไปร้อง แต่ฟองเบียร์ก็ปฏิเสธ ภายหลังจากที่วงดนตรีของเขามีอันต้องแยกย้าย ชีวิตนักเขียนเพลงของฟองเบียร์จึงเริ่มขึ้น ฟองเบียร์เริ่มงานในฐานะนักเขียนเพลงฝึกหัดของ อาร์ เอส Promotion โดยตอนแรกที่ไปยื่นผลงานไม่มีใครรับ สุดท้ายผลงานของเขาได้เตะตาเจษฎาหันช่อ หนึ่งในทีมเขียนเพลงของอุ่นธีรศักดิ์วดีสิริศักดิ์เป็นผู้อ้าแขนรับฟองเบียร์เข้าสู่ทีมเขียนเพลง และมีผลงานออกมา แต่ผลงานของเขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จนวันหนึ่งอิทธิพลเสนีวงศ์ณอยุธยา หรือเวสป้าได้ชักชวนให้ฟองเบียร์เข้ามาทำงานที่แกรมมี่ โดยให้เหตุผลว่าลายมือมึงเหมาะกับแกรมมี่มากกว่า ฟองเบียร์จึงได้โอกาสในการเขียนเพลงเป็นครั้งแรกกับแกรมมี่ร่วมกับเวสป้าในเพลงจากไม่เคยรักของวงโอโซน
จากไม่เคยรักใครเลยสักคน ไม่เคยรักใครเลยสักคน
จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดเปลี่ยนสำคัญคือการได้เขียนเพลงที่ชื่อว่ากล้าพอไหมให้กับวงโปเตโต้
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอก บอกว่าเรารักกัน
ทำให้วงโปเตโต้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเพลงนี้ก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเป็นครั้งแรก ชีวิตของทั้งคู่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพลงฮิตที่ต่อชีวิตให้กับวงโปเตโต้ อาชีพที่เรียกว่านักแต่งเพลงอาชีพของฟองเบียร์ได้เกิดขึ้น ความสำเร็จของฟองเบียร์ที่ได้แต่งเพลงให้กับวงโปเตโต้ทุกเพลง กลายเป็นเพลงฮิต ไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ให้เธอไป
ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
รักแท้ดูแลไม่ได้
ว่าฉันเป็นคนโง่เหนือใครๆมีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้
เธอยัง
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานนี้หรือไม่
และอีกหลายต่อหลายเพลงของโปเตโต้มาจากปลายปากกาของชายคนนี้ทั้งสิ้น นอกจากศิลปินที่ฟองเบียร์ได้ชุบชีวิตให้กลับมาเป็นที่รู้จักและโด่งดังอีกครั้ง ก็มีอย่างมากมายนับไม่ถ้วน อาทิเอ็มอรรถพล กับเพลงอย่าร้อนตัว
อย่าร้อนตัวเราไม่ได้ทำถ้าเธอไม่ได้มีใคร
แสนล้านนาทีของเบลสุพล
หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ
และเพลงไม่มีตรงกลางที่แจ้งเกิดให้กับเอ๊ะจิรากรกลายเป็นศิลปินชั้นนำในวงการดนตรี
ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้
นอกจากโปเตโต้แล้ว ฟองเบียร์ยังเขียนเพลงให้กับศิลปินอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน และสามารถเขียนเพลงให้กับศิลปินทุกแนวดนตรี แนวร็อกอย่าง Silly Fools Zeal Clash ป๊อปสตาร์อย่างเบิร์ดธงชัย มาชา ปามี่ ดังพันกร ฟิล์มบงกฎ บอยพีชเมเกอร์ หรือวงดนตรีชั้นนำของประเทศอย่าง อี ที ซี Jet Center Season ไฟว์ Lomosonic Pos Playground มีน ลิปตา ไปจนถึงเพื่อชีวิตระดับตำนานอย่างพงษ์สิทธิ์คัมภีร์กับเพลงขอโทษที่ทำให้เพลงนี้เป็นเพลงดังเพลงใหม่ในรอบหลายปีของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา
ปัจจุบันฟองเบียร์เป็นผู้บริหารของค่ายมีเรคคอร์ดในเครือ Music Move และยังมีอีกสามค่ายเพลงที่ฟองเบียร์กำลังจะผลักดันให้มีบทบาทสำคัญในวงการดนตรี ความพิเศษในเนื้อเพลงที่ฟองเบียร์เขียนลงไปคือการเติมจิตวิญญาณทำให้เพลงเพลงนั้นมีชีวิตสื่ออารมณ์ได้ในทุกประโยคที่เข้าถึงจิตใจผู้คน อย่างที่บอกไว้ว่าเพลงของเขาไม่ใช่แค่เพลงฮิตแต่เนื้อเพลงของเขาชุบชีวิตศิลปินที่กำลังจะหันหลังให้กับวงการเพลงให้กลับมาเดินบนเส้นทางดนตรีอีกครั้งความตั้งใจง่ายๆไม่ซับซ้อนนั่นคือการให้โอกาสเหมือนกับที่ตัวเขาเองได้รับโอกาสจนเดินทางในฐานะนักเขียนเพลงมืออาชีพมาจนถึงทุกวันนี้ The Guitar Mag จึงขอมอบรางวัล Lifetime Achievement ให้กับนักเขียนเพลงผู้ที่สรรสร้างเนื้อเพลงและสร้างศิลปินให้มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ปฏิเวธ อุทัยเฉลิม
ดังๆให้กับพี่ฟองเบียร์ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้ พี่ฟองเบียร์จำเรื่องของตัวเองได้หมดหรือเปล่าแต่เราบันทึกทั้งหมดครับ งาน The Guitar Mag Awards เหมือนกับงานที่เราได้มีโอกาส ดูเรื่องราวเหมือนเราได้อ่าน The Guitar Mag จริงๆครับแล้วก็ได้ดูเรื่องราวของพี่ชายของเราคนนี้พี่ฟองเบียร์ โอ้โห พี่ฟองเบียร์ครับ สุดยอดครับพี่ฟองเบียร์ครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับที่ไมโครโฟนเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็ <laughs> ก็ วันนี้นะเป็นวันพิเศษมากๆนะครับ เป็น เป็นรางวัลที่ผมเห็นตั้งแต่ปีแรกที่ The Guitar Mag มีงาน Awards นะครับ แล้วผมรู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ถ้าวันหนึ่งเราได้รับเนี่ย มันคือปลายทาง ที่เรามาถึงละ มันเหมือนถ้าเป็นการ์ตูนก็คือถ้า One Piece ก็เจอ One Piece แล้วอะ คือคือเรารู้สึกว่าเป็นรางวัลที่ทั้งชีวิตรับได้ครั้งเดียวนะรางวัลเนี้ยในในหนึ่งชีวิตรับได้ครั้งเดียวแล้วมันต้องผ่านทั้งดีทั้งร้ายทั้ง ทั้งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของต่างๆนานาแล้วก็ต้องอยู่ในวงการอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำทั้ง เจอกับการ เขาเรียกว่าอะไรบั่นทอนเจอทั้งกำลังใจที่ดีเจอทั้งมิตรภาพแล้วก็เจอทั้งผู้ใหญ่ที่สั่งสอนเราสปอนเซอร์ที่ให้โอกาสเรานะฮะแล้วก็ ผมจะพูดยังไงดีวันนี้ลูกสาวผมมาด้วยนะฮะคือเป็นครั้งแรกที่ผมกับลูกผมได้ออกมานอกบ้านด้วยกันนะครับ คือผมเนี่ยอยากจะให้เขาเห็นว่าเขาเคยถามผมตอนเด็กตอนเขาเด็กมากๆเลยว่าป๊าทำงานอะไร ทำไมที่บ้านเราเนี่ยมี ศิลปินหรือว่ามีคนมีชื่อเสียงมาเรื่อยๆ เราก็อยากให้เขารู้ว่าเราทำงานอันนี้นะครับจาก วี ที อาร์ เมื่อกี้นี้แล้วก็ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่วันนั้นเราเดินออกจากมหาลัยแล้วก็มาเริ่มอาชีพนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร้องเพลงของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ฮิตหรือว่าไม่ฮิตแล้วก็ขอบคุณ ปั๊บโปเตโต้ด้วยนะครับพอดีวันนี้เขาไม่ได้มา เมื่อสัก หลายปีที่แล้วเนี่ยที่จัดที่ เอเชียทีคเนี่ยณวันนั้นนะพูดตรงๆว่าเรายังไม่ได้ดีกันนะ <laughs> คือผมกับปั๊บนั่งตรงข้ามกันเรียกว่าโปเตโต้ทั้งวงนั่งตรงข้ามกันตอนนั้นเราเราก็นั่งอยู่ฝั่งของเราเขาก็นั่งอยู่ฝั่งของเขานะเราเราไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเขาคุยอะไรกันนะแต่ฝั่งเราแบบมันเห็นกูเปล่าวะ คือวันนี้ผมอยากเจอปั๊บโปเตโต้มากเลยนะพอคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า ผมอยากให้พี่มาเพราะว่าผมอยากจะขอบคุณพี่กับหลายๆเพลงที่ที่พี่เขียนให้ผมจริงๆวันนี้ผมก็อยากขอบคุณเขาด้วยที่เขาเป็นคนทำให้ผมมีเพลงที่เพลงแรกบนชาร์ตแล้วก็ทำให้ผมก้าวเดินมาถึงวันนี้ได้จากความมั่นใจในวันนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกศิลปินนะครับที่ร้องเพลงของผมมาถึงวันนี้ขอบคุณครับ